สัญญาที่ผู้เอาประกันจะต้องมีส่วนได้เสีย สำหรับสัญญาประกันภัยกฎหมายบังคับไว้ว่า ผู้เอาประกันจะต้องมีส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันเอาไว้ และถ้าผู้เอาประกันไม่ได้มีส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันไว้ สัญญานั้นจะไม่มีผลผูกพันคู่สัญญา ที่ผู้เอาประกันภัยต้องมีส่วนได้เสียนั้น หมายความว่าต้องมีในขณะที่เกิดสัญญาประกันภัย ถ้าไม่มีส่วนได้เสียในขณะทำสัญญา กรณีเช่นนี้สัญญาประกันภัยย่อมไม่มีผลผูกพันคู่สัญญาแต่อย่างใดค่ะ หรือหมายความว่า ในสัญญานั้นเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตั้งแต่ทีแรก จึงมีผลว่าคู่สัญญาจะเรียกร้องสิ่งใดต่อกันนั้นก็ไม่สามารถทำได้ เช่น จะเรียกให้ส่งเบี้ยประกัน หรือให้ใช้ค่าสินไหมทดแทนตามสัญญานั้นไม่ได้ เนื่องจากกฎหมายเขาถือว่าในสัญญาฉบับนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ทีแรก ในส่วนความหมายของผู้ที่มีส่วนได้เสีย ก็คือบุคคลที่จะได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือบุคคลที่ได้รับความเสียหายจากการคงอยู่ หรือบุคคลที่เป็นทายาทของผู้เสียหาย ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนได้เสีย สำหรับส่วนได้เสียในกรณีประกันชีวิต แบ่งออกเป็น2กรณี กรณีที่1 ผู้เอาประกันเป็นผู้ขอเอาประกันตนเอง ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถที่จะมีประกันชีวิตให้กับตัวเองได้ โดยการชำระเบี้ยประกัน บริษัทก็จะให้ความคุ้มครองค่ะ ส่วนกรณีที่2 ทำประกันชีวิตบุคคลอื่น ถ้าเกิดกรณีผู้เอาประกันไม่มีส่วนได้เสียในชีวิตบุคคลนั้นก็จะทำให้สัญญาไม่มีความสมบูรณ์ ไม่มีผลผูกพัน และไม่สามารถให้สัตยาบันได้ บริษัทก็จะต้องคืนเบี้ยประกันทั้งหมด ถ้าหากว่าไม่เข้าข่ายทั้งสองกรณีนี้ค่ะ สำหรับหลักในการพิจารณาส่วนได้เสียในทางการประกันชีวิต แบ่งออกเป็น3กลุ่มหลักใหญ่ๆ กลุ่มแรกค่ะ จะต้องมีสิทธิ์และหน้าที่ต่อกันตามกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่น สิทธิ์ทางสายเลือด สิทธิ์ทางการสมรส เช่น บิดามารดาก็มีสิทธิ์ทางสายเลือด ส่วนสิทธิ์ทางการสมรสก็คือสามีภรรยา หรือคู่หมั้น ถ้าหากว่าเป็นคู่รักไม่ถือว่ามีหน้าที่และสิทธิ์ต่อกันค่ะ ก็ไม่ถือว่ามีส่วนได้เสียซึ่งกันและกัน สำหรับ หลักพิจารณาข้อที่2ก็คือจะต้องมีสิทธิ์และหน้าที่ต่อกันตามสัญญา ยกตัวอย่างเช่น นายจ้าง ลูกจ้าง เจ้าหนี้ ลูกหนี้ ในกรณีที่นายจ้างจะทำประกันชีวิตให้แก่ลูกจ้างนั้นก็สามารถทำได้ ก็จะมีเงื่อนไขและกฎเกณฑ์ในการที่จะพิจารณารับประกันชีวิตด้วย ในส่วนของเจ้าหนี้ลูกหนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ คงไม่มีใครใช่ไหมคะที่จะเอาลูกหนี้มาทำประกันชีวิตให้กับเจ้าหนี้ หรือลูกจ้างทำประกันชีวิตให้กับนายจ้าง เพราะฉะนั้นแล้วสิทธิและหน้าที่ตามสัญญาในข้อนี้ส่วนใหญ่แล้ว เรามักจะพบค่ะว่านายจ้างหรือเจ้าหนี้ที่ทำประกันชีวิตให้กับคู่สัญญาค่ะ สำหรับในข้อที่3นะคะ จะต้องมีหน้าที่ทางศีลธรรม ด้วยการอุปการะเลี้ยงดูตามความเป็นจริง ยกตัวอย่างเช่น รับเป็นบุตรบุญธรรมทางกฎหมาย ก็ถือว่ามีส่วนได้เสียทางกฎหมายเรียบร้อยค่ะ ในการพิจารณาเรื่องของการมีส่วนได้เสียในชีวิตซึ่งกันและกันนั้น จะพิจารณาเฉพาะในขณะทำสัญญาเท่านั้น หากบริษัทพบว่าส่วนได้เสียในขณะที่ทำสัญญาประกันชีวิตนั้นไม่มี ก็จะถือว่าสัญญานั้นขาดความสมบูรณ์มาตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ เรามาทบทวนสำหรับลักษณะของสัญญาประกันชีวิตตั้งแต่ทีแรกแล้วนะคะ ข้อแรกก็คือเป็นสัญญาต่างตอบแทน ข้อ2ก็คือเป็นสัญญาเสี่ยงโชค ข้อ3ก็คือเป็นสัญญาที่ผู้เอาประกันจะต้องมีส่วนได้เสีย และในข้อนี้ค่ะก็คือข้อ4เป็นสัญญาที่ต้องอาศัยหลักสุจริตต่อกันอย่างยิ่ง สำหรับสัญญาประกันชีวิตที่เป็นสัญญาจะต้องอาศัยความซื่อสัตย์สุจริตกันอย่างยิ่งดังนั้น ตามกฎหมายจะถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้เอาประกัน ในการที่จะแถลงข้อความจริงในใบคำขอเอาประกัน และใบแถลงสุขภาพ ในขณะขอเอาประกันภัย จนถึงเวลาก่อนที่จะเป็นสัญญาโดยสมบูรณ์ ในมาตรา 865 ได้บัญญัติไว้ว่า ถ้าในเวลาทำสัญญาประกันภัย ผู้เอาประกันก็ดี หรือในกรณีประกันชีวิต บุคคลอันการใช้เงินย่อมอาศัยความทรงชีพ หรือมรณะของเขานั้นก็ดี รู้อยู่แล้วละเว้นเสียไม่เปิดเผยข้อความ ซึ่งอาจจะได้จูงใจผู้รับประกัน ให้เรียกเบี้ยประกันสูงขึ้น หรือบอกปัดไม่ยอมทำสัญญา หรือรู้อยู่แล้วแถลงข้อความนั้นอันเป็นเท็จ ท่านว่าให้สัญญานั้นเป็นโมฆียะ ซึ่งจะกล่าวโดยสรุปก็คือ ในขณะที่ต้องการทำประกันชีวิตนั้น ผู้ขอเอาประกันมีหน้าที่ที่จะต้องแถลงข้อความจริงในส่วนที่ผู้รับประกันภัยต้องการทราบ ในกรณีที่ผู้ขอเอาประกันนั้นปกปิดสาระสำคัญหรือแถลงข้อความอันเป็นเท็จ ที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการที่จะพิจารณาประกันชีวิตนั้น ถ้าหากว่าบริษัทนั้นสืบทราบได้ภายหลัง สัญญาฉบับนี้ก็จะกลายเป็นโมฆียกรรมโดยการบอกล้าง สัญญาตามกฎหมายก็คือใช้สิทธิทางกฎหมาย 5 ปี แต่ว่าวิธีในการปฏิบัติที่เราใช้กันโดยทั่วไป และใช้ในการทำข้อสอบ เราใช้เพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับผู้เอาประกันค่ะ เรามาทำความเข้าใจสำหรับผลของสัญญาประกันชีวิตกันก่อนนะคะ ผลของสัญญาที่มีผลสมบูรณ์หมายความว่าสัญญานั้นมีผลบังคับใช้ได้ตามกฎหมายมาตั้งแต่เริ่มต้นความคุ้มครองก็จะมีผลบังคับใช้ต่อไป สัญญาที่เป็นโมฆียะหมายความว่าเป็นการกระทำที่สมบูรณ์สามารถใช้บังคับได้ตามกฎหมายจนกว่าจะถูกบอกล้างและเมื่อมีการบอกล้างแล้วก็ให้ถือเสมือนว่าสัญญานั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคือเป็นโมฆะมาตั้งแต่เริ่มต้นนั่นเอง สำหรับสัญญาที่เป็นโมฆะ เป็นสัญญาที่เสียเปล่ามาตั้งแต่แรก ไม่มีผลบังคับใช้ตามกฎหมาย สำหรับการบอกล้างเพื่อให้สัญญาที่สมบูรณ์มาตั้งแต่เริ่มต้นไม่มีผลบังคับต่อไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือ บริษัทก็จะคืนค่าไถ่ถอนกรมธรรม์ให้แก่ผู้เอาประกันภัยหรือทายาทนั่นเองค่ะ ในส่วนของการคืนค่าไถ่ถอนกรมธรรม์นั้นมีวิธีการคำนวณมาจากเบี้ยประกันหักจากค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของบริษัท โดยในสัญญาที่เป็นโมฆียกรรมตามกฎหมายนั้น ทางบริษัทมีสิทธิ์ที่จะบอกล้างสัญญาฉบับนี้ได้ โดยบริษัทจะใช้สิทธิ์บอกล้างภายใน1เดือน นับตั้งแต่วันที่ผู้รับประกันทราบข้อมูลที่จะบอกล้างได้ นั่นหมายความว่าเมื่อบริษัททราบแล้วก็ต้องรีบบอกล้างทันทีภายใน1เดือน หรือถ้าหากว่าบริษัทยังไม่ทราบ บริษัทมีสิทธิ์ที่จะบอกล้างได้ภายใน2ปี วงเล็บปฏิบัติ หมายความว่าถ้าหากเราใช้กฎปฏิบัติตามกฎหมายแล้วก็สิทธิ์บอกล้างของบริษัทก็คือ5ปี แต่ในการทำข้อสอบนั้น ขอให้ทุกท่านนะคะ ตอบข้อสอบว่าใช้สิทธิ์บอกล้างภายใน2ปีนับตั้งแต่วันทำสัญญาค่ะ โดยถ้าหากว่ากรมธรรม์ฉบับนั้น บริษัทได้ใช้สิทธิ์บอกล้างไปแล้ว บริษัทก็จะคืนค่าไถ่ถอนกรมธรรม์ยังพอจำได้ใช่ไหมคะว่าค่าไถ่ถอนกรมธรรม์ก็คือ เบี้ยประกันหักจากค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของบริษัท โดยทั้งหมดนี้จะคืนให้แก่ผู้เอาประกันหรือทายาท นะคะ ย้ำนะคะว่าไม่ใช่ผู้รับผลประโยชน์ การแถลงอายุคาดเคลื่อนนั้นแบ่งได้ออกเป็น2กรณี เรามาดูกรณีแรกค่ะ สำหรับอายุที่ถูกต้องอยู่ในจำกัดอัตราทางการค้าปกติ หมายความว่าอายุที่ผู้เอาประกันสามารถทำประกันได้นั้นอยู่ในเกณฑ์ปกติที่จะสามารถรับประกันได้ โดยจะแบ่งออกเป็น2กรณีที่อยู่ในอัตราการค้าปกติก็คือ ผู้เอาประกันแถลงอายุต่ำกว่าอายุจริง ก็คือชำระเบี้ยประกันต่ำกว่าความเป็นจริง บริษัทก็จะลดทุนประกันลงตามสัดส่วน ดังนั้น ถ้าผู้เอาประกันนะคะมีการแจ้งอายุน้อยกว่าความเป็นจริง จะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตามจำนวนเงินเอาประกันรวมทั้งผลประโยชน์ต่างๆที่จะต้องจ่ายให้ตามกรมธรรม์ก็จะต้องลดลงมาตามสัดส่วนด้วย โดยเทียบตามอัตราส่วนกับเบี้ยประกันที่ต้องชำระตามอายุที่ถูกต้องค่ะ และในทางกลับกันในกรณีที่ผู้เอาประกันแถลงอายุสูงกว่าอายุจริง ผู้เอาประกันแจ้งอายุไว้เกินความจริงจะทำให้เบี้ยประกันที่ชำระไว้ เกินกว่าอัตราที่บริษัทกำหนดตามที่แท้จริงนั้น เบี้ยประกันในส่วนที่เกินไป เมื่อผู้เอาประกันร้องขอคืน แล้วบริษัทก็ได้ตรวจสอบแล้วว่าเป็นความจริง บริษัทก็จะคืนให้ โดยที่ไม่มีดอกเบี้ยใดๆสำหรับกรณีที่2อายุที่ถูกต้องอยู่นอกจำกัดอัตราการค้าปกติ หากว่าบริษัทผู้รับประกันนะคะได้พิสูจน์ได้ว่า ในขณะที่ทำสัญญานั้นอายุที่ถูกต้องแท้จริงอยู่นอกจำกัดอัตราการค้าปกติ สัญญาประกันนั้นก็จะตกเป็นโมฆียะ ซึ่งบริษัทก็จะคืนเบี้ยและบอกเลิกสัญญาประกันภัย ซึ่งโดยปกติตามระเบียบบริษัทรับประกันชีวิต จะรับประกันชีวิตผู้สมัครที่มีอายุอยู่ในช่วงระหว่าง 60 แต่ไม่เกิน 65 ปี ในบางประเภทของบริษัทประกัน อาจจะรับประกันจนถึงอายุ 70 ปีทั้งนี้ ขอให้ท่านได้ดูเงื่อนไขในแต่ละแบบประกันเป็นหลักค่ะ สำหรับ หลักเกณฑ์สุดท้ายก็คือเป็นสัญญาที่จะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ สำหรับหลักเกณฑ์ในการทำสัญญาประกันชีวิตก็คือสำหรับกรมธรรม์ที่ผู้เอาประกันจะได้รับไว้นั้น จะต้องมีความสมบูรณ์ มีเนื้อความตามสัญญา และที่สำคัญจะต้องลงลายมือชื่อของผู้รับประกันเป็นหลักด้วยค่ะ ซึ่งก็จะได้กล่าวถึงในส่วนของพระราชบัญญัติประกันชีวิต ที่พูดถึงการจัดตั้งบริษัทด้วย ต่อมาค่ะ ในส่วนของกรมธรรม์ที่มีความสมบูรณ์นั้น หมายความถึงอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อแรกก็คือต้องมีจำนวนเงินซึ่งเอาประกันภัย จำนวนเงินซึ่งเอาประกันภัยก็คือทุนประกันที่ให้ความคุ้มครอง ก็จะต้องเป็นจำนวนเงินบาทไทย ข้อ 2 จำนวนเบี้ยประกันภัยและวิธีการส่งเบี้ยประกันภัย จำนวนเบี้ยเมื่อรวมกับเบี้ยของกรมธรรม์หลักและสัญญาเพิ่มเติม จ่ายเบี้ยประกันเป็นรายปี รายเดือน หรือราย 3 เดือนหรือรายงวดนั่นเอง ข้อ 3 เวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุดของสัญญา ตั้งแต่เริ่มต้นความคุ้มครองจนกระทั่งวันครบกำหนดสัญญาความคุ้มครองของกรมธรรม์หลักค่ะ ข้อ 4 ชื่อหรือยี่ห้อของผู้รับประกัน นั่นก็คือบริษัทรับประกันชีวิตนั่นเอง ข้อ 5 ชื่อหรือยี่ห้อของผู้เอาประกัน เช่น ชื่อ อายุ เพศ น้ำหนัก ส่วนสูงของผู้เอาประกันในการที่จะทำประกันชีวิต ผ่านทางใบคำขอเอาประกันชีวิตค่ะ ข้อ 6 ชื่อผู้รับประโยชน์ ถ้าพึงจะมีค่ะ บางกรณีไม่ระบุก็ได้ นั่นหมายความว่าเป็นสิทธิ์ของผู้เอาประกันที่จะให้มีผู้รับผลประโยชน์ หรือไม่มีก็ได้ ยังพอจำได้ไหมคะว่าในกรณีที่ระบุผู้รับผลประโยชน์ จะระบุหลายคนก็ได้ จะให้ใครก็ได้นะคะ จะให้ผู้เยาว์ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ก็ยังได้ด้วยค่ะ และข้อ 7 วันทำสัญญาประกันภัย ก็คือวันที่สัญญาประกันภัยนั้นเกิดขึ้น ก็คือเมื่อผู้เอาประกันส่งใบคำขอพร้อมกับเบี้ยประกัน พร้อมกันนั้นบริษัทก็ตกลงที่จะรับประกัน นั่นก็คือวันที่ทำสัญญาประกันภัยนั่นเอง และสุดท้าย สถานที่และวันที่ในการทำประกันภัย ก็จะเป็นวันที่ออกกรมธรรม์นั่นเองค่ะ และที่สำคัญสุดท้ายที่จะต้องมีในกรมธรรม์ทุกๆฉบับ ก็คือการที่จะต้องมีการลงลายมือชื่อของผู้รับประกันภัย นั่นก็คือกรรมการผู้มีอำนาจผูกพันตามบริษัทที่ได้จดทะเบียนเอาไว้ เรามาดู